เฮ้เฮ้นักสืบที่เก่งที่สุดแห่งชีวิตสดใส วันนี้เราต้องการความช่วยเหลือจากคุณอีกแล้ว คุณพร้อมสำหรับปริศนาที่แทบจะแก้ไม่ได้มากมายหรือยัง มาเริ่มต้นกันเลย ดูสาวๆเหล่านี้สิ ใครอยู่ในอันตรายมากกว่ากัน ผู้หญิงทางขวา สังเกตไหมว่าเธอกำลังจับงูอยู่ แล้วผู้หญิงพวกนี้ล่ะ ใครกันแน่ที่ตกอยู่ในอันตรายมากกว่ากัน คนทางซ้าย เธอมีบาดแผลที่ขาและฉลามกำลังตามเธอมาเพราะกลิ่นเลือด นักมายากลขังทิโมธีไว้ในห้องบนหอคอยสูงที่มีหน้าต่างเพียงบานเดียวและไม่มีประตูเลย จากนั้นนักมายากลก็จุดไฟเผาหอคอยแล้วจากไป ทิโมธีต้องรีบหนี เขามีน้ำยาเวทมนต์สามชนิดซ่อนอยู่ในกระเป๋า ยาขวดแรกจะทำให้เขามีพลังมหาศาล ยาขวดที่สองจะทำให้เขากลายเป็นแวมไพร์ ส่วนยาขวดที่สามจะทำให้เขาเรียกสัตว์อะไรก็ได้ ยาชนิดใดที่ผู้ชายคนนี้ควรดื่ม ความแข็งแกร่งที่เหลือเชื่อก็ช่วยเขาจากสถานการณ์อันน่าสะเทือนขวัญนี้ไม่ได้ ไม่มีสัตว์ตัวไหนจะช่วยให้เขาหนีได้เลย โอกาสเดียวที่จะมีชีวิตรอดของเขาคือต้องกลายเป็นแวมไพร์ กลายร่างเป็นค้างคาวแล้วก็บินหนีไป ดูคนพวกนี้สิ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะตกอยู่ในอันตรายร้ายแรง แต่ที่จริงแล้วมีคนหนึ่งที่หลบหนีได้ง่ายๆ คุณนึกออกไหมว่าคนนั้นคือใคร ชายที่อยู่ทางซ้าย ก่อนอื่นเขาได้รับการปกป้องจากจระเข้หิวโหยด้วยลูกกรงของเขา นอกจากนี้ในขณะที่ถูกมัดไว้ เขายังใช้มาตรการป้องกันที่ช่วยให้เขาหลุดออกจากเชือกได้ ดูสิ ตอนที่เขาถูกมัด เขากางข้อศอกออก ทำให้เชือกหย่อนลง มันจะช่วยให้เขาหลุดออกได้ง่ายๆ คุณหลงอยู่ในป่า มันเริ่มมืดแล้ว และคุณต้องรีบออกไปจากที่นั่นโดยเร็วที่สุดมีถนนสี่สายมุ่งไปทางตะวันออก ตะวันตก เหนือ และใต้ตามลำดับ แต่ความอันตรายกำลังแฝงอยู่ที่ปลายถนนแต่ละสาย ถนนสายตะวันออกนำไปสู่หลุมดำที่กลืนคุณได้ในพริบตา ถนนสายตะวันตกผ่านทะเลสาบที่มีฉลามวาฬอาศัยอยู่ ถ้าคุณเลือกถนนสายเหนือ มันจะนำคุณไปสู่หลุมยักษ์ในพื้นดินข้ามไม่ได้ และถนนสายใต้ถูกขวางกั้นด้วยภูเขาสูงที่ปีนข้ามไม่ได้คุณควรเลือกถนนสายไหนเพื่อหลีกหนีจากอันตรายของป่าในยามค่ำคืน ฉลามวาฬไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ เพราะงั้นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดคือการข้ามทะเลสาบ ถ้าคุณว่ายน้ำเป็นนะนะ ในเช้าวันฤดูร้อนที่แสนสุข นักเดินทางคนหนึ่งกำลังเดินผ่านป่าดงดิบ ทันใดนั้นเธอก็เห็นเส้นทางสามเส้นอยู่ตรงหน้าเธอ เส้นทางแรกสิ้นสุดที่หนองน้ำที่อันตราย ซึ่งกลืนกินผู้คน เส้นทางที่สองคือพื้นที่ล่าโปรดของแวมไพร์ และเส้นทางที่สามนำไปสู่ภูเขาไฟที่มีพลัง ซึ่งพ่นลาวาและก็เผาไหม้ทุกอย่างที่อยู่รอบๆ นักเดินทางคุณเลือกเส้นทางไหน คุณจำได้ไหมว่าเช้าวันนั้นเป็นวันแดดจัดในฤดูร้อน แวมไพร์น่ะกลัวแสงแดด นักเดินทางไม่น่าเจอพวกเขาในตอนกลางวัน เพราะงั้นเธอจึงควรเลือกเส้นทางที่สอง คุณติดอยู่บนเกาะร้างแห่งหนึ่ง ทันใดนั้นคุณก็เห็นเรือลำหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากชายฝั่งพอสมควร คุณจะใช้อะไรในการสื่อสารกับเรือได้บ้าง สมาร์ทโฟน กล่องไม้ขีดไฟ เครื่องขยายเสียง หรือกล้องโทรทัศน์ สมาร์ทโฟนแทบจะไร้ประโยชน์บนเกาะร้าง เพราะไม่มีสัญญาณ และกล้องโทรทัศน์ก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้เหมือนกัน เพราะคุณจะเห็นเรือแต่ไม่สื่อสารกับเรือได้ เครื่องขยายเสียงมีความจุน้อยเกินไปที่จะส่งเสียงกรี๊ดไปถึงเรือได้ โอกาสเดียวที่คุณจะเรียกร้องความสนใจได้คือ ใช้ไม้ขีดไฟจุดไฟ ไฟและควันบ่งชี้ถึงเหตุฉุกเฉิน และผู้คนบนเรือจะมีโอกาสสังเกตเห็นสัญญาณดังกล่าวได้มากกว่า เย็นวันหนึ่ง ม้ากำลังจะกลับบ้าน และจู่ๆก็มีแมวตัวใหญ่ตัวหนึ่งกระโดดออกมาจากพุ่มไม้ตรงหน้าเขา แมวตัวนั้นมีเขี้ยวขนาดใหญ่และกรงเล็บที่แหลมคม มันกำลังจะพุ่งเข้าหามาร์ค ชายคนนี้มีแค่โทรศัพท์ ผ้าเช็ดหน้าและขวดน้ำเท่านั้น แต่เขาก็ยังออกมาจากสถานการณ์นั้นได้โดยไม่บาดเจ็บ เขาหนีจากแมวตัวนั้นได้ยังไง แมวน่ะไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ มาร์คจึงเทน้ำลงบนตัวแมว แล้วมันก็ตกใจหนีไป ดูคุณยายเหล่านี้สิ คนไหนคือซอมบี้ตัวจริง คนทางซ้าย ตาของเธอเป็นสีขาวน่าขนลุก และเธอไม่มีหู น่าขนลุก วินเซนต์ถูกขังอยู่ในห้องที่ไม่มีหน้าต่าง และมีประตูบานใหญ่บานเดียว มีแผงที่มีปุ่มหลายปุ่มอยู่ทางซ้าย และอีกแผงหนึ่งที่มีคำใบ้ทางขวา นอกจากนี้ยังมีนาฬิกาอยู่ที่ผนังเหนือประตู วินเซนต์ควรกดปุ่มไหนเพื่อออกจากห้อง สามเหลี่ยมสีเขียว ตัวเลขบนแผง สาม หก และ เก้า แทนชั่วโมง ถ้าคุณเชื่อมโยงตัวเลขเหล่านี้เข้าด้วยกันบนหน้าปัดนาฬิกา คุณจะได้สามเหลี่ยม นักสืบมาคัสและคนที่เดินผ่านมาอีกคนหนึ่งได้เป็นพยานในเหตุการณ์รถชน ชายคนหนึ่งถูกรถตู้ชนและนอนหมดสติอยู่บนพื้น มาคัสรีบวิ่งไปที่ร้านกาแฟที่ใกล้ที่สุดเพื่อเรียกรถพยาบาล เมื่อกลับมาคนที่เดินผ่านมาบอกเขาว่าชายคนนั้นพลิกตัวนอนหงายแล้วแต่ยังไม่รู้สึกตัว หลังจากมองดูสถานที่เกิดเหตุสัก สองสาม วินาที นักสืบก็บอกคนที่เดินผ่านมาว่าให้คืนของทุกอย่างที่เอามาจากชายที่ได้รับบาดเจ็บ ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น เมื่อพวกเขาเห็นชายคนนี้ครั้งแรก เสื้อสูทของเขาติดกระดุมเพียงเม็ดเดียว แต่ตอนนี้ติดกระดุมถึงสองเม็ด คนที่เดินผ่านมาคงปลดกระดุมเสื้อสูทของเขาออกเพื่อหากระเป๋าสตางค์แล้วติดกระดุมผิดเม็ด ราฟ วิลลี่ แอมเบอร์ และเกรซอยู่ในห้องพิพิธภัณฑ์ มีคนขโมยของมีค่าจากห้องนี้ไปเมื่อหลายชั่วโมงก่อน ราฟ วิลลี่ และแอมเบอร์ อ้างว่าพวกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมนี้ แต่เจ้าหน้าที่สืบสวนไม่เชื่อพวกเขา พวกเขาทั้งหมดถูกจับและนำตัวไปที่สถานีตำรวจ มีเพียงเกรซผู้ที่ไม่ได้ตอบคำถามเท่านั้นที่เป็นอิสระ ทำไมล่ะ เกรซเป็นนักสืบ ลองดูภาพนี้แล้วพยายามหาสิว่าใครเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ปลอมตัวมา ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเหลือง เขากำลังกินกล้วยอยู่ แต่เขาไม่ได้ปอกเปลือกก่อนจะกัดเข้าไป เขาอาจจะเห็นผลไม้ชนิดนี้เป็นครั้งแรก นักสืบดาเซนสงสัยว่าชายคนหนึ่งก่ออาชญากรรม เขาจึงตัดสินใจเฝ้าสังเกตบ้านของเขา ไม่ไกลนัก เขาเห็นศิลปินคนหนึ่งกำลังตั้งขาตั้งภาพของเธอ ดูเหมือนเธอจะกำลังวาดภาพบ้านของอาชญากร ถึงจุดหนึ่งนักสืบต้องแวะไปที่สถานีตำรวจ เขาขอให้หญิงสาวโทรหาเขาถ้าเธอเห็นคนเข้าหรือออกจากบ้าน เธอตอบตกลง เมื่อนักสืบกลับมาในตอนเย็น ศิลปินบอกเขาว่าเธอไม่เห็นใครเลย ชายคนนั้นรู้ทันทีว่าเธอกำลังโกหก เขาจับผิดได้ยังไง ตอนที่เขาออกไปหน้าต่างทุกบานในบ้านปิดอยู่ แต่ในภาพที่ผู้หญิงวาดหน้าต่างกลับเปิดอยู่ นั่นหมายความว่ามีคนอยู่ข้างในขณะที่มาร์คไม่อยู่ นักธุรกิจผู้มั่งคั่งคนหนึ่งมีชื่อเสียงเพราะสวมหมวกสีดำอยู่เสมอ แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็มาที่ออฟฟิศพร้อมกับผลไม้บนหัวของเขา พนักงานของเขาตกใจมาก แต่พวกเขาไม่กล้าที่จะซักถามชายคนนั้น สถานการณ์ก็เกิดขึ้นซ้ำอีกในวันถัดมา ในวันที่สาม เลขานุการของนักธุรกิจรวบรวมความกล้าทั้งหมดและถามว่าเกิดอะไรขึ้น ชายคนนั้นตอบว่าเขาแพ้เดิมพัน เขายังไม่ได้ทำตามเงื่อนไขการเดิมพัน แต่เขาจะทำในวันนี้ จากนั้นเขาก็บอกเลขานุการของเขาว่าอย่าสั่งอาหารกลางวันให้เขา นักธุรกิจต้องทำอะไรตามเงื่อนไขการเดิมพัน ตอนที่เขาวางเดิมพันนี้เขากล่าวว่าถ้าผมแพ้ผมจะกินหมวกของตัวเอง คุณมีกระสอบที่เต็มไปด้วยเมล็ดกาแฟ คุณต้องใช้กาแฟนี้เพื่อใส่กระสอบอีกสองใบที่มีขนาดเท่ากันให้เต็ม คุณจะทำได้ยังไง ใส่กระสอบเปล่าลงในกระสอบอีกใบ แล้วก็เติมกาแฟลงไป